สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง jk นะคะ วันนี้เราก็มาแนะนำให้ชมกับ Toyota Camry ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ตัว G ค่ะ ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ เชื้อเพลิงเป็นเบนซินค่ะ เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ ภายในนี่กว้างๆ ออปชั่นการใช้งานนี่ครบครันทันสมัยค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ตัดสดลดได้อีกนะคะ ราคานี้เจรจาต่อรองได้ตามสมควรเลยค่ะ มีกุญแจหนึ่งดอกนะคะ คานหน้าเดิมๆ ห้องเครื่องสวยๆ ภายในค่ะ เรียบหรูด้วยลายไม้นะคะ ดูดีมีระดับนะคะ ด้านหลังมีแอร์ด้วยนะคะ ก็เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะบังแอร์กันค่ะ เป็นเบาะหนังค่ะ สวยๆนะคะ รถคันนี้นะคะ เจ้าของเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกจุดค่ะ รถสวยสภาพนางฟ้า สปาห้องเครื่องมาแบบสวยๆ ภายในสปาให้หมดทุกจุดเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ สวยสะอาดพร้อมใช้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินเป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ สนใจติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายโดยตรงเลยค่ะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลหรือว่าต้องการที่จะนัดดูรถนะคะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เลยค่ะ ภาษีพรบปี หกหก มีเล่มเอกสารครบนะคะ ติดต่อนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ